สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องโบวี่แทททูแล้วก็กิฟแทททูนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ test ชุด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้า request นะ อยากได้หม้อแปลงดิจิตอลตัวเครื่องอลูมิเนียม จัดให้นะคะลูกค้า ลูกค้าขอมาทางร้านก็จัดให้นะคะ ปกติเนี่ยได้เป็นเครื่องตัวพลาสติกนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ทางร้านนะคะยินดีให้บริการลูกค้านะคะ ไอตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องปากกาอลูมิเนียมนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานดีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท บางคนได้อ่าบางคนไม่รู้วิธีการประกอบเครื่องมันง่ายๆนะคะ เวลาเราใช้งานเนี่ยตัวเครื่องหม้อแปลงเนี่ยเขาจะมีสายให้อยู่แล้วนะคะ นี่คือมารีวิวด้วยนะคะ เทสงานส่งให้ลูกค้าไปในตัวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหม้อแปลงดิจิตอลเราก็จะมีสายไฟตัวนี้ให้ไปนะคะ ได้ทุกกล่องได้ทุกชุดนะอ่ะเสียบไฟอะไรให้เรียบร้อย เปิดหม้อแปลงขึ้นมานะคะ แล้วแต่นะคะ หม้อแปลงนะคะ จะมีตั้งแต่หนึ่งโวลต์ถึงสิบเจ็ดโวลต์นะ ความแรงเขาแต่ส่วนมากใช้ไม่ถึงสิบเจ็ดหรอกทุกคนก็ใช้ประมาณแปด เก้า สิบแล้วแต่ แล้วแต่ว่าอยากใช้ประมาณไหน ตัวนี้เป็น footswitch เท้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูเสียบ footswitch ตัวนี้จะเป็นรูสายแจ็ค ไม่ว่าลูกค้าจะมีสายแจ็คหรือสายเกี่ยวก็ต้องเสียบรูนี้นะ รูที่สองนะ มันประกอบง่ายๆ อยู่ที่วิธีการสักของเราด้วยนะคะ ต่อไปนี้ก็คือเราจะหัดแบบไหน เราจะสักแบบไหน ใส่เข็มนะคะอ่ะหาล็อกให้มันเจอ หาล็อกเจอแล้วดันเข็มลงไปนะคะ ดันเข็มลงไปหมุนไปทางซ้ายประมาณนี้ ตัวปรับเข็มถ้าหมุนไปทางซ้าย เข็มจะสูงขึ้น หมุนไปทางขวา เข็มจะต่ำลงนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ว่าไอ้เจ้าตัวนี้มัน อืม ตัวเครื่องนะคะ เสียงเครื่องนะคะ ก็จะนิ่งนะคะ เพราะว่าเข็มนะคะ ตัวนี้โบใช้เข็ม test นะคะ test test หลายรอบแล้วมันจะเสียงดังนะคะ แต่ถ้าใช้งานจริงๆ ตัวเครื่องก็เงียบนะคะ มอเตอร์เงียบไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เข็มเดินปกตินะคะ ทุกคนเห็นไหม เข็มเดินขึ้นเดินลงเนี่ย ก็คือถ้าตัวเครื่องมีปัญหาหรือว่าหม้อแปลงมีปัญหาทางร้านรับประกันให้หนึ่งเดือนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบสั่งเลยนะคะ ชุดนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เหมาะกับมือใหม่หัดสักนะคะ มือใหม่หัดสักหรือว่าจะเอาไปสักจริงก็ได้นะคะ เพราะว่าในชุดนี้นะคะ ทางร้านให้เป็นสีแท้ของทูเปอร์นะคะ ตัวเครื่องนิ่งนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นปรับไปหมุนหมุนไปทางขวาเข็มจะต่ำลงหมุนไปทางซ้ายเข็มจะสูงขึ้น เวลาเราปรับเข็มอะเราอยากรู้ว่าเข็มสั้นยาวใช่ไหม ให้เรากดสวิตช์ก่อน ให้เรากดไอ้ ตัว footswitch นะคะ แล้วก็ปรับ ปรับว่าเราจะเอาความยาวเท่าไหร่กี่มิลนะคะ เวลาเราสักลงผิวหนังเราจะเอาความยาวเท่าไหร่ เวลาเรา อ่าปรับเข็มเราต้องกด footswitch ด้วยนะทุกคน ความแรงก็ตามหม้อแปลงได้เลยนะคะ ความแรงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วแต่เราว่าจะสักอ่าจะถนัดสักแบบไหนนะคะ ฝากด้วยนะชุดนี้นะคะ เครื่องติดปกติเข็มเดินปกติทุกอย่างปกติเครื่องใหม่นะคะ ถ้ามีรอยแกะแสดงว่าชุดนั้น ก็คือเรา test ให้นะคะ ส่วนมากเราจะ test ให้ทุกชุด ที่ร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะ ปลายทางจะถ้าเป็นชุดสักก็จะบวกหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าใครโอนส่งฟรีนะคะ ทางร้านส่งฟรีเนาะไม่สั่งเล่นนะคะ ถ้าใครสั่งเล่นก็เชิญป้ายหน้านะคะ ก็คือทางร้านรับประกันงานให้ด้วยนะคะหนึ่งเดือน โอเคค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ